ขอบคุณครับอ่าเริ่มเลยครับครับพร้อมนะครับอาจารย์ครับสค์หลักในการที่มาดีที่ไทยในวันนี้ครับขอเ่งแยเป็นหลักๆนะครับว่าวันนี้เรามาครับข้อแรกก่อนนะครับความสําคัญของวันนี้นะครับก็คือมิสแกรนตัวแทนทุกจังหวัด77จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับเป็นตัวแทนของผู้หญิงทุกจังหวัดในประเทศไทยเพื่อมาทวงคืน ศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงในประเทศนี้และการทวงคืนศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงเนี่ยหนึ่งในนั้นคือต้องไม่ให้เหตุการณ์อย่างน้องแตงโมเนี่ยเกิดขึ้นซ้ําอีกต้องอย่าให้ใครเป็นอย่างนี้อีกและจุดเริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากคดีนี้ในการสแสวงหาความยุติธรรมการที่น้องๆเหล่านี้เข้ามาเนี่ยคือสัญลักษณ์ของผู้หญิงของคนทั้งประเทศมาทวงคืนศักดิ์ศรีของผู้หญิงโดยผ่านคดีของน้องแตงโม และในชั้นนี้เนี่ยสิ่งที่เราเรียกร้องก็คือ <c oughs> ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษรับเลขคดีสำหรับการสืบสวนสอบสวนที่มีเงื่อนงำและมีพิรุษในคดีของน้องแตงโมงเรียนให้ทราบว่าวันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ายังมีความสับสนอยู่เรื่องของการรื้อคดีกับการเป็นคดีใหม่ต้องแยกเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งเนี่ยคุณอฉริยะได้ยื่นไปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อเรียกร้องว่า มันอาจจะมีการกระทําที่ไม่ชอบนะครับแล้วก็ดําเนินการไปในส่วนของการรื้อคดีและตระหนักและเข้าใจครับว่ากระบวนการยุติธรรมนั้นหยุดไม่ง่ายเพราะว่ามีการสืบสวนมีการสอบปากคาของพยานฝ่ายโจทก์เสร็จสิ้นไปหมดแล้วพยานฝ่ายจําเลยเหลือแค่สองปากเราเข้าใจครับแต่เราทําหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดซึ่งคุณอัจฉริยะทําแล้วในส่วนที่สองคือ คดีซึ่งไม่สัมพันธ์กับคดีที่อยู่ในศาลอยู่ในขณะนี้ซึ่งสําคัญกว่าคือเจ้าหน้าที่รัฐกระทําความผิดหรือไม่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ช่วยเหลือเพื่อนบนเรือหรือไม่ซึ่งสาระสําคัญของคดีนี้ไม่จําเป็นต้องพิสูจน์มากนอกจากหลักฐานและพยานที่ผู้เชี่ยวชาญยื่นไปนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่ามีการทําหลักฐานและพยานเท็จจริงหรือไม่ทุกมิติโดยเฉพาะ แผลด้านขวาด้านในของขาขวาน้องแตงโมเนี่ยไม่ใช่ใบพัดเรือก็ดีการตัดต่อรูปภาพก็ดีเปลี่ยนเวลาก็ดีรวมไปถึงความไม่สอดคล้องกับสภาพข้อเท็จจริงในการปัสสวะท้ายเรือสิ่งเหล่านี้พิสูจน์ไม่ยากและเป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมาที่สามารถพิสูจน์ได้ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เวลาเนิ่นนานขาดแต่ข้อเดียวคือเวลาครับ การที่เราจะได้เวลาที่เร็วก็จะต้องมีอํานาจเจ้าที่รัฐที่รับพยานหลักฐานจากเราไปนั้นจําเป็นต้องมีอํานาจที่จะทําการสืบสวนสอบสวนต่อการที่เขาจะทําเช่นนั้นได้เนี่ยก็ต้องมีอํานาจจากอธิบดีให้นับหนึ่งในการที่จะสืบสวนสอบสวนได้ไม่ใช่แค่รับฟังข้อเท็จจริงซึ่งเราเรียกร้องไปว่าขอให้เสร็จสิ้นยุติในเรื่องนี้เนี่ยปลายเดือนมกราคม2568 ให้นับหนึ่งครับไม่เช่นนั้นเราเกรงว่าพยานหลักฐานอาจจะเปลี่ยนแปลงถูกถูกลบหรือถูกแก้ไขหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนกระทั่งเราไม่สามารถสแสวงหาข้อเท็จจริงได้ <c oughs> ซึ่งเป็นเรื่องที่สําคัญนะครับมีบางเรื่องที่คุณอัจฉริยะยื่นไปแล้วเห็นว่ามันมีการเลือกข้อมูลตัดข้อมูลตัดพยานตัดหลักฐานนะครับซึ่งปรากฏอยู่แล้วแล้วก็ดําเนินการ ใช้จากคดีที่ยี่สิเอ็ดคนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐฟ้องคุณอัจฉริยะเนี่ยเป็นฐานสําคัญว่าคดีนี้มีการสืบสวนสอบสวนที่มีพิรุธและมีเงื่อนงำดังนั้นเราจึงเรียกร้องให้เสร็จสิ้นในชั้นที่หนึ่งคือสิ้นเดือนนี้ครับและหวังว่าพลังของผู้หญิง7จสิบเจ็ดจังหวัดจะได้รับการรับฟังและตอบสนองและปฏิบัติครับคิดว่าผลลัพธ์จะเป็นไปตามที่เราต้องการไหมคะยังเชื่อว่ามีโอกาสครับยังเชื่อนะครับแต่เราจะไม่ สามารถจะรู้ผลได้จนกว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะรู้ข้อเท็จจริงทำไมถึงกเหกอสิ้นเดือนบางทรบอกว่าจะใช้สามเดือนเพราะสมเดือน6เดือนเป็นกระบวนการอื่นกระบวนการสืบสวนหาพยานหลักฐานเรียกพยานที่เกี่ยวข้องเรารู้มาแล้วใช่ฮะจะส่งมาแล้วว่าจะใช้เวลาเราเข้าใจแต่ถ้าคุณไม่นับหนึ่งในการมอบอำนาจ รับในการสืบสวน<ท>มัวแต่หาข้อเท็จจริง,ท,งทั้งที่เราก็ทั้งที่เราก็ยื่นข้อเท็จจริงไปแล้วมันต้องนับหนึ่งได้แล้วมันไม่ใช้เวลานานและสิ่งที่นับหนึ่งมีเรื่องเดียวเท่านั้นเองมีการสืบสวนสอบสวนที่ใช้พยานหลักฐานเท็จจริงหรือไม่นี่เป็นเบื้องต้นเลยครับถ้ามันยุติว่ามีจริงก็ควรจะนับเป็นเลขคดีในการที่จะสืบสวนสอบสวนต่อทันทีครับคือต้องเข้าใจว่าเรสไอเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ไปแทรกแซงการทางานของเขา <S <S แต่กระบวนการจะให้ทางพี่ยักษ์เนี่ยทาการไปสืบสวนคนน,น้นไปสอบสวนคนนี้หรือจะไปร้านโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าคุณไม่มีอานาจเนี่ยคุณไปทําอะไรไม่ได้นะครับคุณจะไปสอบเรียกเขามาสอบปากคำ,คำคเขาเรียกไม่ได้ไปไปขอเอกาสาราราชก,การยังขอไม่ได้เลยเพราะคุณไม่มีอานาจสืบสวนสับสวนเพราะเดน <S <S ไอเนี่ยออกเลขสืบสวนแค่เลขสืบสวนมันไม่ยากหรอกออกอรุพวกนี้ก็ได้เมื่อเือนี้ก็ได้นะครับเพราะมันปรากฏชัดเจนแล้วว่าสารอาญาเนี่ย มีข้าพิพากษามาแล้วนะครับว่าการสืบสวนสอบปาแผ่เนี่ยหาข้างฝาเนี่ยไม่ได้เกิดจากพายเรือมันก็เพียงพอแล้วเอาแค่ให้เป็นสองประเด็นก็พอแล้วแล้วเรี่อผมไปสอบแล้วด้วยซึ่งเราสอบเสร็จแล้วนะครับประเด็นเนี่ยเดี๋ยววันที่2 2เนี่ยก็นัดเอกมาเรื่องจ1ว่ามีการแก้ไขไอ้ส่วนที่ประกอบไหมอ่าซึ่งคุณหมอก็สอบไปแล้วทั้งหมดเนี่ยคือมันสามารถชี้ได้แล้วว่าคดีเนี่ยมีการสร้างหลักฐานเท็จมันก็เพียงพอกับการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐ ส่วนในเรื่องของการแก้ไขคําฟ้องนะ่ะมันนันอาจจะต้องใช้เวลาสองเดือนอะไรผมก็ไม่ได้ว่าจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึางที่สุดไอ้ตรงนั้นนะ่ะนะครับเราก็ไม่หมยแต่เราต้องการว่าคดีที่สองเนี่ยมันจะสามารถทําให้หลักฐานต่างๆที่เราเริ่มมีการเปิดออกมาแล้วบางส่วนต่อื่อมวลชนวันที่สิบหกเนี่ยมันจะมีพยานถูกคุมคู่แล้วอย่างคุณหมออย่างเงี้ยจะถูกคุมคู่คุมค,ค,มคู่ผมอย่างเงี้ยมีสองคนมาอุ้มผมแล้วหรือแม้กระทั่งขู่ว่าจะถูก พวกเราจะถูกดำเนินคดีแม้กระทั่งวันนี้อาว่าไปละเมิดหน้าศาลอีกซึ่งหลักฐานที่เราทำเนี่ยนะครับเราสามารถเอามาจากสาราญาซึ่งตามกฎหมายเนี่ยนะครับศาลไม่มีคําสั่งห้ามนะครับหรือมลชน,นหรือพวกเราเนี่ยในการห้ามเผยแพร่นะครับคำพิพากษาของศาลนะครับเพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่มีการลรงนามโดยศาลแล้วนะครับและเรื่องมันคือเราไม่ได้ไปพูดถึงศาลจังหวันดนนทบุรีเพราะมันคนละส่วนกันการ,การจําลองเหตุก,การณ์ก็มีคนบอกว่าทาไมเราต้องไปเราต้องไปขออนุญ,ญาตผมถามว่าขออนุญาตใครอ่ะ ว่าเป็นภาคเอกชนจัดขึ้นเดซนายกยืนยันแล้วว่าเป็นภาคเอกชนจัดขึ้นแล้วทางเดซ์นายกไปร่วมสังเกตการถูกไหมครับประเด็นพวกนี้มันก็มีการจําลองเห็นว่าการตกเรือเนี่ยตกท่าไหนก็ไม่โดนใมพัดเรือตกท่าไหนนะครับทุกอย่างคือมันมันจมน้ําเนี่ยแตงโมเขาไว้น้าเป็นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าคนที่ไปใส่เสื้อชูชีพเนี่ยตกไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถช่วยตัวเองได้นะครับพวกนี้มันพิสูจน์ได้เห็นหมดแล้วเพียงแต่แค่เอามาสอบปากคำเอาคลิปิโดมัมายื่นมันก็เพียงพอกับการออกเลขสืบสวนแล้ว พอเร่สืบสวนนี้เนี่ยเราสามารถชี้เป้าว่าต้องไปเชิญคุณหมอมาสอบนะคนที่สอบคนที่สอบอไปเชิญเจ้าก๊อฟเนี่ยมาสอบเนื่องจากไปยืมเรือของลำหนึ่งในวันที่เกิดเหตุทําไมเรือมีสองลำก็เราก็ต้องเรียกมาสอบเขาจะชี้แจงงานเป็นสิทธิ์ของเขาถูกไหมอันนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวขอ้องพาจจากจากจาก,จากที่พี่อัดต่อสู้คดีเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วทําไมพี่ถึงไว้ใจดีอ่อาจครับคือเอาง่ายว่านินายเนี่ยยุคก่อนเนี่ย ผมพูดตรงว่าเราเคยผิดหวังเข้ามาขั้นหนึ่งแล้วนะเพระาะเขาบอกว่าไม่มีหลักฐานใดอัน,นั้นผมก็ยอมรับว่าตอนนั้นอะ่ะมันอาจจะไม่ได้เข้มข้นเหมือนตอนนี้แล้วก็ที่มันสุดคืออ่าตอนนี้ที่เรามาเรื่องทางนี้เพราะว่าหนึ่งเราเชื่อมั่นในตัวที่พอดีดีไอเราเชื่อมั่นในตัวรัมตีว่าการกระทรวงธรรมท่านทวีสรสทรงแล้วก็เราเชื่อมั่นในตัวพี่ยักษ์เนี่ยทั้งหมดทั้งทีเนี่ยนะครับเพราะว่าในการทําคดีหมูเนี่ยก็ทําอย่างตรงไปตรงมากล้าเข้าไปค้นห้างข,งของเจ้าสัวยักษ์ใหญ่แล้วคดีแตงโมผมเชื่อว่า ถ้าได้ทุพพิชยกมาทาเนี่ยตามที่น้องมอบหมายเนี่ยเราก็เกิดความมั่นใจส่วนหนึ่งเนาะส่วนในผลจะเป็นยังไงอนาคตขนา้างหน้าจะเป็นยังไงพวกเรารับได้ถ้ามีเหตุผลนะครับท่าไม่ได้กลัวหรือว่ากังวลในที่จะโด <c oughs> ทนทางคณะทางฝั่งที่จะยื่นไม่ไม่ไม่กลัวเลยเครับเรื่องกลัวเนี่ยมันเกินความกลัวไปแล้วเพราะว่าไม่มีความกลัวสาปีเนี่ยผมชนกับตํารวจมาเนี่ยทั้งภาคเอ่านี่หว่าไม่ใช่เฉพาะคนเดียวทั้งภาคหนึ่งอ่ะนะตัวตำรวจตัตรบุรีทั้งจังหวัดอะนะฟ้องผมมาหกคดี รวมแล้วตำรวจกองบัญชาการตำรวจมุทรร์ภาคหนึ่งด้วยฟ้องมาเนี่ยรวมกันหกคดีนะและยังคุยอีกเมื่อสองสามวันนี้ส่งคนมาบอกอีกว่าจะฟ้องเพิ่มอีกผมบอกว่าตามสบายเอาที่สบายใจนะผมคือบอกตรงว่าเราผ่านความกลัวมานานแล้วเราเราไม่กลัวเรื่องความตายแต่เรากลัวว่าตำรวจจะตายทั้งคณะแค่นั้นเองนะครับวันนี้พอหลักฐานเราเปิดเนี่ยมันเริ่มมีการกลุ่มขู่พยานเริ่มมีการอะไรแนะล้วนะเริ่มไปล็อบบี้อะไรต่างเนี่ย มันทําให้เราคิดว่าถ้าความพาช้าเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยหลักฐานต่างๆเนี่ยจะถูกลบหายไปใช่ไหมครับอันนี้ต้องต้องเข้าใจเราด้วยถ้าตารวจผู้ดอนแน่จริงเนี่ยตำรวจภาคหนึ่งแน่จริงอ่ะคุณเอาโทรศัพ์มาโชว์ดิว่าเนี่ยใครโทรหาใครโทรหาปอตอนทีหนึ่งครึ่งตำรวจคนไหนโทรหาปอแล้วก็ปอพวกเนี้ยโทรหาใครในวันเกิดเหตุเอามาโชว์ให้สื่อมวลชนดูสิทําไมคุณไม่เอาเข้าํานวณอ่ะอ่าทําไมในศารผมจะไปขอคัดมันไม่มีอ่ะอ่าผมผมถามอย่างนี้ว่า ผมขอหมายสารจากสารดายาไปเนี่ยคุณก็ไม่ให้ในอย่างเงี้ยมันหมายความว่าไงอะ่ะนี่คือประเด็นของเราที่เราบอกแล้วว่าคดีนี้ถ้าคุณโปร่งใสเนี่ยนะครับผมโดนฟ้องนะจากชุดพิจกชุดพิจกเนี่ยเอาํำนวนการสอบสวนที่ยังไม่ได้ส่งอายการเลยนะครับโดยรองผู้กับสอบสวนเนี่ยเอามาให้ได้มาขึ้นศาลมาฟ้องผมอ่านานะ เลยอาใหญ่ไหมโอนจะไม่ฟังว่านี่คือนี่คือหลักฐานที่เราจะ<น>ต้องรีบด <B ock> ำเนินการทอามาเล่นไม่เป็นไร,ไร,รส่งพิเศจไปยืมคือมันออกในส่วนส่วนเจ็ดวันก็ได้แล้วมันจะเป็นเราไม่ได้มาให้เป็นคดีพิเศษเราได้ส่วนนี้ยักเนียมหน้าเลยสามารถออกมาเรียกคนคนนี้ได้ถ้าตก ถ้าคุณไม่ออกมืนกัคุณบอกอีกสามเดือนขอเดือนไม่ต้องทำแล้วทุกท่านที่เตรียมเตรียมชิดขวาให้ท่านอยู่ตรงกลางสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับต้องตีเช่เลยครับเชิญท่านนี้ครับนิดนึงครับถ่ายภาพก็ยังดีครับโหมาแล้วดีใจจังครที่มันนัดฝากสวัสดีด้วยอ๋อครับติดต่อไม่เจอสักทีเอาถ่ายภาพก่อนอาทิตย์ดีท่านต้องูดเชิญี่ตีเฉท่านอาทิตย์ดีเชิญครับ ขอท่านอดิพดีกันครับครับได้แถลงข่าวไปแล้วใช่ไหมเรียบแถลงข่าวเรืองเรคนีเขาจะามตอบครับผมจะเด็นกันี้หนึ่งเป็นหน้าที่เดี๋ยวหายไปที่ไม่บังที่ครับอ่าจะถามไหมจะถามขอโทษนะครับทุกคนสื่อมวลชนครับเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ถามท่านรัฐมนตรีโดยตรงขออนุญาตสักประมาณห้าคำถามพอนะฮะ ขอคนถามเด็ดๆมาเลยครับเชิญครับเมื่อตอนนี้ดูแล้วดูตามกระบวนการเนี่ยค่ะพอโอเคมันต้องใช้ระยะเวลาอย่างแต่ว่าสิ่งที่จะต้องทำอย่างคืออะไรยังไงต่อด้านวิทยาศาตรต้องต้องชัดยังไงขนาดไหนอเคคนอื่นต้องเรียนว่าในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเราเรามีกรมสอบสวนเนี่ยเป็นกรมที่ดูแลในเรื่องที่สลับซับซ้อนหรือเรื่องที่ ในคดีอาญาแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขของกฎหมายต,ต้องเรียนว่าคดีนี้มีส่วนหนึ่งอยู่ในกระบวนการยุิธำที่ตำรวจสอบสวนแล้วอยู่ในการพิจารณาคดีของศาลซึ่งโดยหลักการนั้นถ้าจะสอบสวนหรือฟื้นคดีขึ้นมาใหม่เนี่ยเขาจะมีพลำยัดหรือฟื้นคดีอาญาซึ่งจะต้องให้คดีเด็ดขาดนะฮะ ก็ในในลักษณะ,ะส่วนที่อยู่ระหว่างพิจารณาของศาลเนี่ยถ้าจะมีประเด็นที่สำคัญเนี่ยก็จะอยู่ในอำนาจของท่านอายการแต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นเรื่องมีการกล่าวหาหรือมีการยืนยันตัวบุคคลใหม่ไม่ได้อยู่ในสำนวนเลยนะไม่ได้อยู่ในสำนวนหรือมีการกล่าวหาขึ้นมาใหม่อันนี้ก็จะ มีอำนาจสอบสวนได้อันนี้เล,เล่าโดยโดยรวมนะก็เรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจแล้วเราก็ทราบว่ากระบวนการยุติธรรมซึ่งโดยหลักแล้วก็มีทั้งท่านอายการท่านศาลเขาเดาเนินการอยู่ซึ่งในในส่วนหนึ่งเนี่ยเท่าที่ระดับตับฟังก็หน้าที่ของกรมสอบสวนขณะน,นี้ก็คือหน้าที่ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเพราะอย่างท่าน มาร้องแล้วก็ถ้ามีความจําเป็นก็อาจจะตั้งเลขสืบสวนการสืบสวนหมายถึงการสวัยหาข้อเท็จจริงและหลักฐานนะไม่ใช่การสอบสวนการสอบสวนคือการรวบรวม,รวมพยานหลักฐานแล้วก็เพื่อจะฟ้องเอาผิดแ,แต่ถ้าเราตั้งเรื่องสืบสวนแล้วพบว่าข้อเท็จจริงแล้วมีการกระทําผิดเกิดขึ้นเราก็จะตั้งเป็นสอบสวนนะแต่อย่างไรก็ตามในประเด็นดังกล่าวเนี่ยอ่มันมีศาสตร์ของ คดีที่มีคนตายนยีมันจะมีหลักอยู่3หลักหลักที่1คือหลักเทคนิคในการสืบสวนสอบสวน,สวนอันนี้มันจะขึ้นอยู่กับตัวตัวผู้รวบรวมหลักฐานหลักที่2คือหลักทางด้านนิติฟอร์เรนซิกฟอร์เรนซิเทคนิคคือการตรวจพิสูจน์และหลักที่3คือต้องชอบด้วยกฎหมายในการตรวจพิสูจน์ก็ในเคลสลักษณะนี้ถ้า ดีได้จะทำตรวจสอบเนี่ยก็อยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญที่ขึ้นบัญชีไว้กับสารซึ่งซึ่งอันเนี้ยการส่วนใหญ่ก็จะมีแพทย์นิติเวชอยู่บ้างแพทย์อยู่บ้างอันเนี้ยมันจะช่วยเป็นเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบแล้วก็เรียนว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเสียหน้าอะไรเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมต้องทําความจริงให้ปรากฏนะครับ<ช>อันนี้ก็อยากจะเรียนโดยรวมๆนะแต่ไม่ผมไม่รู้รายละเอียดในการประชุม เราะนประเด็นนึ่นะคะทางรัฐมนตรีมองว่าคดีนี้อยู่ในความสนใจของสังคมมากทางรัฐมนตรีมองยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะก็ในหลังจากรับเรื่องผมรับเรื่องก็ส่งมาให้กรมสอบสวนได้มีการตรวจสอบเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วประชาชนสนใจและมันมีผลกระทบกับความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นเรื่องที่สําคัญนะครับยังไงทั้งหมดเนี่ย จะต้องให้อยู่กับพยานหลักฐานซึ่งพยานปกติก็จะมีพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุแต่ในกฎหมายไทยเขามีพยานผู้เชี่ยวชาญนะวันนี้เราต้องอาจจะต้องขึ้นผู้เชี่ยวชาญด้วยนะครับวันนี้ทีมผู้เชี่ยวชาญจากประเทศนำข้อมูลหลักฐานมาลยครับและประชาชนจะทราบเลยครับว่าภายในสิเดือนนี้เอเไอจะเอทีไอจะรับหรือไม่รับคือหลักหลักการคือต้องทําให้รวดเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่รู้รายละเอียดนะฮะเพราะเพิ่งมาจีดงานเนี่ยนะฮะเป็นไปได้ไหมครับจะออกเลขสอบสืบสวนก่อนเพราะว่าอย่างน้อยๆก็เป็นการเอาข้อมูลมานั่งดูคือปกติเรามีอำนาจสืบสวนอยู่แล้วอย่าต้องดูมันอยู่ในระเบียบของในของของกรมสอบสวนแต่ว่าเขาต้องตรวจสอบก็จะจริงสักระยะหนึ่งแล้วก็เขาก็ต้องออกเลขสืบสวนเพราะว่ามันมีกฎหมาย วิธีการสืบสวนเพราะถ้ามันมีเลขสืบสวนเนี่ยมันจะทําให้เราสามารถประสานงานได้มากขึ้นเดี๋ยวก็ขอขอขอให้เจ้าหน้าที่ไปดูนะอันนี้นะครับถ้าจะต้องกไว้นะคะก็คือต้องเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่เคยปรกแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับายต้องหมคะหมายถึงถ้่จะสอบสวนใหม่ใช่ไหมครับครับคือถ้าถ้าหนึ่งมีตัวมีคนกระทําผิดใหม่อันนี้ก็สอบสวนได้ถ้ามีการกล่าวหานะต้องมีการกล่าวหานมูลนิท่านรัตครับ คือผมเนี่ยมีการร้องเรื่องใหม่มาคดีท่านัฐมนตรีก็ยังไม่ทราบคือลักษณะเป็นการกล่าวหาเจ้าที่รัฐนะครับอ๋อทีนี้คือปัญหาคือมันสามารถออกเลขสืบสวนได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการกล่าวหาคือผมร้องว่าให้สืบสวนสับสวนนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีการทำสำนวนคดีของแตงโมนะครับก็คือกล่าวหาเจ้าที่รัฐนะครับท่านแต่ว่าเราไม่ได้ไประบุว่าเป็นใครดังนั้นเนี่ยเราเป็นขอร้องให้ทางอธิบดีเรนไอเนี่ยรับไปเลขสืบสวนสับส่วนเพื่อให้ทาง ่ทางหดิษายนี่ยออกเลขสืบสวนให้ให้พียยพ่ยักษ์เจริญนะครับพี่ยักษ์เนี่<อ>ยมีอำนาจในการสืบสวนในการออกหมายเรียกหรืออะไรต่างๆได้เพราะว่าถ้าไม่ออกไม่ออกเลขสืบสวนเนี่ยมันทําอะไรไม่ได้มันไม่มีอํานาจขับขับเดี๋ยวลองดูแล้วก็คิปอีกว่าได้ได้รับปากว่าไงบ้างไม่กันเดือนอออกันเดือนหรืออาจจะเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้นเดี๋ยวจะดูให้ก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลงมาดูให้นะครับครับโอเคนะข้อนึงคือตอนนี้คนก็มองว่าถ้าถ้าถ้าฝั่นเดินทางมาถึงเรื่องการให้ยื่นสอบ มันอาจจะเป็นพัวพันกับบคุคคลอืน่นที่อาจจะมีชื่อเสียงเป็นระดับบิ๊กหรือเป็นอะไรต่างๆที่มีมอำานาจมีบารมีอย่างนี้นในมุมน,นี้ท่านรัฐมนตรีมอง,องรหรือว่าเราจะดูแลคื <c oughs> อ,อหลักการสอบสวนต้องอยู่ที่พยานหลักฐานข้อเท็จจริงนะแล้วก็ในลักษณะใหมๆ่ๆเราก็ว่าตรงไปตรงมาคือต้องกล้าหารด้วยนะไม่มีไม่มีอย่างอื่นไม่มีอคตินะครับถ,ถ้ามันโยงไปถึงก <c oughs> ็ว่าตามพยานหลักฐานให้พยานหลักฐานเป็นผู้พูดต่างาก ุดท้าย <Okay. S 1> ให้ท่านรัฐมนตรีฝากคนทั้งประเทศที่กําลังดูอยู่เพราะว่าหลายคนก็เห็นท่านเป็นที่พึ่งสําหรับในกรณีนี้และในยุคนี้ครับคือ,อทุกเรื่องนะฮะถ้าเรื่องความยุติธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะถ้าประชาชนมีความผวยหาแล้วกันผูหยหาความยุติธรรมซึ่งเป็นหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมมันชื่อกระทรวงแล้วและหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมก็เรียนว่า

อะไรนะไปส่งแกแป๊บนึงไม่เป็นไรไ่ต้อปล่อยาพีนวัวปัดชุดปายรบอี้นะครับต้องไปครับิการทามวาองาความาท่เหมาม นี่แหละครับนนี้นะครับก็จะเป็นการที่เรา